ไดร์เป่าผมเสียงดัง และมีกลิ่นเหม็นไหม้เวลาใช้งาน ให้ทำการปิดสวิตช์ จากนั้นถอดปลั๊ก แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ขันน็อตยึดฝาครอบด้านหลังออกทั้งสองตัว โดยการขันน็อตออกให้ขันทวนเข็มนาฬิกา เอาน็อตออก แล้วนำตะแกรงครอบด้านหลังออก นำแถบด้านข้างออกทั้งสองด้าน จากนั้นนำฝาครอบด้านหลัง หรือฝาครอบใบพัดไดร์เป่าผมออก ใบพัดไดร์เป่าผมแตก ทำให้ใบพัดถูกับขอบด้านข้าง สามารถแก้ไขได้โดย ตัดขอบหรือเศษที่ถูกับขอบด้านข้างออก แล้วใช้ปลายไขควงปากแบน ดันใบพัดไดร์เป่าผมเข้า จากนั้นใช้กาวหยอดบริเวณที่แตก แล้วปล่อยไว้ให้แห้ง เมื่อแห้งแล้วทำการประกอบไดร์เป่าผม โดยใส่ฝาครอบด้านหลัง หรือฝาครอบใบพัดไดร์เป่าผม โดยดันให้เข้าล็อก เมื่อใส่ฝาครอบด้านหลังเสร็จ ใช้ไขควงหัวแฉก ขันน็อตยึดฝาครอบด้านหลังเข้าให้แน่นทั้งสองตัว โดยการขันน็อตเข้าให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา เมื่อนั้นแล้วนำแถบด้านข้าง ใส่เข้ากับไดร์เป่าผมทั้งสองด้าน โดยใส่แล้วกดให้ลงล็อก เมื่อใส่แถบด้านข้างเสร็จ นำตะแกรงด้านหลัง ใส่เข้ากับไดร์เป่าผม โดยใส่ตะแกรงแล้วดันให้เข้าล็อก เมื่อใส่ตะแกรงด้านหลังเสร็จ หรือเมื่อประกอบไดร์เป่าผมเสร็จ ทำการเสียบปลั๊กแล้วกดปุ่มเปิดสวิตช์ จากนั้นก็สามารถนำไดร์เป่าผมไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ